Come on.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาวุธในเกมนาฬกากันนะคะ ว่าอาวุธไหนเนี่ยคนเล่นเยอะนะคะ เป็นอาวุธสุดฮิตนะ แล้วก็เอ่ออันนี้นะคะก็เป็นคำถามจากช่องแชทนะที่ถามกันเข้ามาระหว่างที่เราไลฟ์กันอยู่นะ ถ้าเพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้นะก็จะได้เห็นนะว่าส่วนใหญ่แล้วนะเขาเล่นอาวุธชนิดไหนกันนะเผื่อเผื่อเพื่อนๆนะคะจะลองนำไปฝึกอาวุธชิ้นนั้นให้แบบว่าคล่องแคล่วกันมากขึ้นนะ อันนี้นะคะเราก็จะอ้างอิงจากการแข่งขัน J Cup นะในรอบ group stage กันนะคะว่าส่วนใหญ่แล้วนะนักแข่งต่างๆเนี่ยเขาใช้อาวุธไหนเป็นหลักกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับผู้เล่นที่เล่นนาฬกามาอย่างยาวนานอย่างเช่นเรานะคะ ก็คือในปีที่แล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นพวกคาตานะ long sword dagger นะเป็นหลักเพราะว่าแล้วก็พวก nunchuck ด้วยนะ เพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มีอาวุธชิ้นใหม่ๆเข้ามาแต่เราจะมาเอ่อ ทวนกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าสำหรับอาวุธนะที่มาใหม่นะไม่มีอาวุธอะไรกันบ้างนะคะ ก็จะมี เอ่ออันนี้นะคะทั้งหมด สี่ชิ้นด้วยกันก็คือจะเป็นอาวุธพัดนะ อันนี้ก็คือล่าสุดอาวุธใหม่นะ แล้วก็มีง้าวอันนี้นะคะก็เป็นอาวุธใหม่เช่นเดียวกัน ง้าวคู่นะคะ แล้วก็สตาฟอันนี้ก็คือจะเป็นอาวุธ ประเภทใหม่นะที่เข้ามาในปีประมาณช่วง สองสาม นะหลังแข่ง J Cup ในปีที่แล้วเนี่ยก็คือจะมีอาวุธใหม่เข้ามาทำให้การเล่นนะคะค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปนะทำให้จากเดิมนะคะที่เอ่อเราอาจจะเล่นดาบใหญ่ไม่ถนัดนะก็เปลี่ยนมาเล่นง้าวหรือว่า dagger นะคะเขาก็จะเปลี่ยนมาเล่นพัดกันหรือว่าง้าวก็เช่นเดียวกันจากเดิมเนี่ยเขาเอ้ยไม่ใช่จากเดิมนะเล่น dual blade ใช่ไหมก็เปลี่ยนมาเล่นเป็นอันเนี้ยง้าวคู่แทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีความเปลี่ยนแปลงประมาณนี้ โอเคค่ะ ทีนี้มาถึงอาวุธนะคะที่ เอ่อในโซโล่นะที่คนเล่นเยอะที่สุดนะคะ ก็จะเป็นพัดนะคะ ถามว่าเอ่อแปลกใจไหม จริงๆก็แอบแปลกใจนิดหน่อยนะ เพราะว่าเราคิดว่าคนน่าจะเล่นพวกง้าวอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะ เพราะมัน combo
Cry havoc and let loose the steel I endure.
combo แบบ ได้หลาย รูปแบบอะไรประมาณนี้นะ แต่เท่าแต่ในแข่งก็เห็นมาแล้วนะคะ ว่านักแข่งส่วนใหญ่เนี่ย เขาเล่นพัดเป็นหลัก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสามารถที่จะแบบเคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วนะ กว่าอาวุธชนิดอื่นๆนะ อย่างง้าวคู่เนี่ย เวลาเราหนีนะ มันแอนิเมชันมันค่อนข้างช้านะคะ ทำให้การหนีเนี่ยมันอาจจะไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับการเล่นพัด dagger อะไรเงี้ย เวลาที่เขาจุกหนีมันจะแบบว่องไวกว่าอะไรประมาณนี้นะ ที่เราคิดว่าเขาเลยเลือกหยิบมาเล่นเยอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการต่อสู้ก็เช่นเดียวกันมันได้ระยะใกล้ระยะไกลนะ ได้เรื่องของระยะด้วย ไม่ว่าเราจะไปโจมตีในระยะใกล้นะคะ แดดตีแดดตี แต่ตีธรรมดาก็ได้ หรือเราจะปล่อยชาร์จฟ้า มันก็ได้เรื่องของระยะ อย่างแบบเราชาร์จไกลๆอย่างเงี้ยก็โดนเห็นไหมคะ อันนี้ชาร์จขวานะ ศัตรูนอนอยู่เนี่ย อยู่ตั้งไกลนะคะ ยังโดนเลย มันก็คือแบบเป็นอาวุธที่โกงนะคะ ทำให้คนเนี่ยหยิบมาเล่นในแข่งเยอะที่สุดเลยนะ ใน เอ่อ การแข่งโซโล่ ต่อมานะอาวุธที่คนได้ลองมาอันดับสองก็จะเป็นอาวุธ staff นะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจนะ มันได้เรื่องของระยะนะ การโจมตีนะ แล้วก็การหนีด้วยเช่นเดียวกัน เนี่ย มันสามารถที่จะแบบ ชาร์จหนีชาร์จหนีได้นะ แล้วก็การโจมตีก็ไกลนะคะ ในเรื่องของการเล่นเชิงเล่นอะไรต่างๆเนี่ย มันก็แบบทำได้หลากหลายนะ คนก็เลยจะแบบหยิบขึ้นมาเล่นเยอะเป็นอันดับสองกันเลยทีเดียวนะ จะจุกหนีก็แบบหนีได้ไกลนะ ถ้าแบบว่า เนี่ย มันก็แบบหนีได้ไวกว่าอาวุธชิ้นอื่นๆ โอเคค่ะ ต่อมาอันดับสามก็จะเป็นง้าวนะคะ ก็คือมันสามารถตีมาได้จากดาบใหญ่นะ ก็อันนี้ มีข้อดีหลายๆอย่างหนึ่งก็คือมัน damage แรงนะคะ รีด damage ได้แรงมากๆนะ แล้วก็ในการจูเองเนี่ย พอเราชาร์จเนี่ยเราสามารถวิ่งไปได้เลย แล้วเราแบบ ชาร์จได้นานมากๆนะ สำหรับท่านี้ ถามว่าคนก็แบบกลัวนะ ในการจังหวะ parry เพราะไม่รู้จะ parry จังหวะไหน หรือถ้าพลาดขึ้นมานะ เขาแบบไม่ parry แล้วโดนฟ้าเราไปเต็มๆเนี่ย คือคิดได้เลยนะทุกคน แบบมันแรงมากๆ สามารถพลิกเกมได้เลยทีเดียวนะ แล้วก็ยิ่งถ้าเอามา combo กับ เอ่อ ตัวละครที่
Anchors away.
มี stun อย่างแน่นอน อย่างเช่นสมมุติว่าเราน้ำไปโดนอะเราชาร์จหนึ่งที แค่เนี้ยเราได้ damage เลยนะ แบบแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือมันก็แรงนะ อย่างเช่นเล่นกับ เอ่อ ตัวทาเคดะนะคะ
Let's put the fear of Balda into them.
ที่เห็นเนาะ สมมติว่าเล่นทาเคดะแล้วเรา stun ได้
To be carnage is a beautiful thing.
เราชาร์จปุ๊บ แล้วเรา F ค่ะ คือเขาไม่สามารถหนีเราได้เนี่ย แล้วแบบมันรีด damage ได้เยอะมากๆนะ ก็เลยจะเป็นแบบการนำมาเล่นกับการ combo ต่างๆนะ โอเคทุกคน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย สามารถไปดูได้นะ ในตรง prediction แล้วมันจะมี stat นะ สถิติต่างๆนะ อันนี้ที่เรานำมาพูดถึงก็จะเป็นสถิติของอาวุธนะคะ ดูจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดูที่ J-Hub สองพันยี่สิบสาม นะ เราเอาในส่วนของ Group Stage นะ ซึ่งใน Group Stage เนี่ยก็จะมีผู้เล่นทั้งหมด เอ่อ แบ่งเป็นทั้งหมด สาม กลุ่มนะคะ ทั้งหมด สิบแปด คนเนี่ย ก็ผลตรงนี้ที่ออกมานะ ก็มาจาก สิบแปด คนนั้นนะ ที่เขาเลือกใช้นะ จากนักแข่งต่างๆเนี่ย เนี่ย สิ่งที่เขาเลือกใช้ก็จะเป็นพัดอันดับหนึ่งนะ staff อันดับสองนะ แล้วก็มีง้าวนะคะ แล้วก็ง้าวคู่เนี่ยจะอยู่ที่อันดับที่สี่นะคะ ก็คือ มีการเลือกใช้นะ damage ก็ได้ใกล้เคียงกับพวกเอ่อง้าวอะไรต่างๆเนาะก็อย่างที่บอกว่าอันนี้ก็เป็นอาวุธที่ดีนะแต่ส่วนใหญ่ที่เขาเลือกเล่นพัดมากกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการจู้การหลบหลีกนะคะต่อมาก็เป็น long sword long sword เนี่ยอยู่ที่อันดับที่ห้านะคะแน่นอนว่า long sword เนี่ยมันก็มีข้อดีในการระยะใกล้ระยะไกลเช่นเดียวกันนะคะก็จะถูกเลือกนำมาใช้เหมือนกันแต่เรื่องของ damage จะเห็นว่ามันน้อยลงนะคืออาจจะแบบว่า damage ไม่ได้เยอะมากนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนก็ถ้าใครอยากดูอาวุธอื่นๆเพิ่มเติมก็ไปดูได้ จริงๆจะเห็นว่าเกซอนเนี่ยอยู่แบบลังท้ายมากๆนะไม่ค่อยมีใครหยิบมาใช้นะโดยเฉพาะในโซโล่เนี่ยคนหยิบมาใช้น้อยมากนะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยววันนี้ไปกันก่อนนะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะหรือว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ